Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ Dans cette vidéo, je vais répondre à ce commentaire. ในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะตอบคำถามอันนี้ค่ะ คนที่ยังไม่แต่งงานสามารถขอการ์ดได้ไหมคะ มาด้วยวีซ่าระยะยาว ก็ตอบเลยค่ะว่าได้ค่ะ รายละเอียดจากนี้เลยค่ะ นี้เลยค่ะ Service public pour FR นะจ๊ะ อันนี้เลยคุณ พิมพ์คำว่า carte de séjour temporaire visiteur d'un étranger en France ซึ่งการ์ดประเภทนี้นะคะ ก็จะกำหนดไว้เลยว่า ห้ามคนที่ถือการ์ดประเภท visiteur คันนี้นะคะทำงานนะจ๊ะ การ์ดนี้มีอายุ 1 ปีค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ renouvelable ก็คือสามารถที่จะขอซ้ำในปีถัดไปได้ โดยที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจะต้องแสดงหลักฐานที่มาของเงินนะคะ หรือว่าแสดงเงินในบัญชีนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถอยู่ฝรั่งเศสได้โดยไม่ต้องทำงาน โดยหลักฐานนั้นเนี่ย เงินที่ต้องแสดงนะคะต่อเดือนเนี่ยประมาณ 1,353 ยูโรจ้า ซึ่งการขอการ์ดเนี่ยนะคะ ก็จะติดต่อที่ préfecture ที่คุณอยู่นะคะ โดยอันนี้นะคะเขากำหนดไว้อะค่ะ อย่างเร็วสุดก็คือ 4 เดือนก่อนที่วีซ่าในปีแรกจะหมด หรืออย่างช้าสุดก็คือ 2 เดือนก่อนที่วีซ่าจะหมดนะคะ ค่าบัตรนะจ๊ะก็คือ 225 ยูโรค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อมูลอัปเดตจากเว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ เมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 2023 นี้เองนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็นี่เลยจ้า เว็บไซต์นี้เลยนะคะ ข้างล่าง Service public pour FR พิมพ์คำว่า carte de séjour temporaire visiteur d'un étranger en France นะคะ Bon courage.